สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วกับอีสานบ้านเฮานะครับ มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งน้องตาหวานนะครับเนาะ ที่ผมได้ซื้อเข้ามาใหม่เนาะครับเนาะ เป็นลูกผสมชาโรเล่ อายุประมาณ 4 เดือนเนาะครับเนาะ ยังบ่ทันหย่านมดีนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่นี่ได้ อยู่กับผมนี่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะครับ มาเบิ่งพัฒนาการครับ เพิ่นก็เชื่องขึ้นหลายครับ เล่นได้ บ่ค่อยเซาฮ้องหาแม่แล้วครับ นี่นะครับ เนื้อโตยังก็ยังดีอยู่ครับ เชื่องครับ ตัวนี้ ผมให้หญ้า แล้วก็มีหัวอาหารเสริมแหน่เด้อครับ เพราะว่าเพิ่นบ่มีแม่ให้นมเนาะครับเนาะ ผมก็ต้องบำรุงแหน่จักหน่อยครับ นี่ครับ แต่ทรงองค์เอวยังดีอยู่ครับ ถือว่ายังดี กินหญ้าเก่งครับ แต่มื้อนี้หญ้าหลาย ก็เลยบ่ค่อยกินปานใด นี่นะครับ คอกก็ฝนตกน้ำไหลเข้ามาครับ ก็ยังบ่ทันได้แต่งปานใด ก็บ่ถือว่าแฉะดอกครับ มันก็มีพอได้ย่างอยู่ครับ สำหรับงัวน้อยๆ ตัวหนึ่งนี่ครับ ตัวนี้ผมแยกขังเดี่ยวเด้อครับ ขังรวมกับตัวอื่นบ่ทันได้นะครับ เพิ่นยังน้อยแฮงอยู่ ผมย้านซนกันเนาะครับเนาะ ค่อยๆ หัดให้เพิ่นชินกันไป หัดให้เพิ่นกินอาหารก่อนครับ ให้กินอาหาร ให้กินหญ้า ให้อยู่โตก่อน ตอนนี้กำลังฝึกอยู่ครับ เบิ่งคำเพิ่นกินหญ้าครับ กินหญ้าดีครับ มาประมาณอาทิตย์หนึ่ง เนื้อโตยังดีอยู่ครับ บ่ยุบ ถือว่าเพิ่นกะกินหญ้าดีเติบหนึ่งนะครับ คันกินบ่ดีนี่ มาอดนมใหม่ๆ จั่งซี้ งัวมันสิหลบเด้อครับ แต่ตัวนี้บ่มีปัญหาอิหยังครับ กินหญ้าเสย จับได้บายได้ครับ เชื่องดีครับ มาอยู่นี่ หัดให้เพิ่นเชื่อง งัวแยกแม่ใหม่ๆ สิต้องดูแลดีๆ แหน่จักหน่อยหนึ่งครับ บางมื้อผมก็มีอันนั้น กล้วยสุกมาให้เพิ่นเนาะครับเนาะ กล้วยสุกก็ให้มื้อละหน่วยสองหน่วยเท่านั้นล่ะครับ บ่ได้ให้กินหลาย แซ่บบ่ แซ่บบ่ หือ หัดกินอาหารเม็ดนะครับ หญ้าหลายครับช่วงนี้ <laughs> พอได้กินอยู่ ผมก็สิมีก้อนเกลือแร่ไว้เพิ่นนำ ไว้ให้เพิ่นเลียเล่น แล้วก็มีน้ำ หญ้า ตัวนี้อาหารเนาะครับ อาหารเสริมตัวนี้ ม่วนกินดีครับ ฮอดมื้อเช้าก็หญ้าในฮางนี่ก็บ่เหลือแล้วล่ะ กินอยู่เบิดคืน กะว่าอีกจักอาทิตย์หนึ่งผมว่าสิให้หมอเพิ่นมาฉีดวัคซีนลัมปีให้อยู่ครับนี่ คือสิได้ฉีดเบิดนี่นะครับ นี่ครับ งัวประมาณ ทั้งหมดประมาณ 12 โต ซุ้มนี่ก็เป็นสาวครับ อายุประมาณปีหนึ่ง งัวน้อยคือกันแหละ กินหลายครับ กำลังกิน วัยกำลังกิน กินจนท้องไข่อึ่งลึงนะครับเนาะ มีหญ้าหลายก็ได้กินหลายครับ จั่งซี้ละ มื้อบ่มีก็ ช่วงบ่มีก็บ่ค่อยได้กินปานใด ก็บ่ให้ขาดหลายปานใดเนาะครับ ก็หามาให้เรื่อยๆ เนาะครับ น้องตาหวานเฮาสบายใจอยู่ตัวเดียวเลย เลือกกินเลยครับ <laughs> ทั้งหัวอาหารทั้งหญ้า ช่วงหญ้าหลายๆนี่ผมบ่ได้ให้ฟางนะครับ เพราะว่าฟางปีนี้มีบ่หลายครับ ก็เลยต้องใช้แบบประหยัดประหยัดแหน่จักหน่อยหนึ่ง คันมีหญ้าหลายก็ฟางก็บ่จำเป็นนะครับ หญ้าผมก็ให้หญ้า บ่ได้ให้หญ้าอ่อนเลยนะครับ เป็นหญ้าอ่อนผสมหญ้าแก่แหน่ เพราะว่าคันให้แต่หญ้าอ่อนนี่ เพิ่นสิขี้ไหลเนาะครับเนาะ งัวสิขี้ไหล สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายแล้วครับ ขอบคุณนะครับที่มารับชมแล้วก็ติดตาม คันมีอิหยังที่พอสิเป็นข้อคิด พอสิเป็นประโยชน์ได้ก็เก็บเอาไปใช้เด้อครับ คันอันใดฮู้แล้วก็ผ่านไปเนาะครับเนาะ บ่ว่าหยังกัน ขอบคุณเด้อครับสำหรับการรับชมคลิปนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ